น้องสวัสดีทุกคนนะคะ ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Onmyoji นะคะ กับช่วงแปลสกิลชิกิมิใหม่นั่นเองนะคะ รอบนี้ก็ collab นะคะ collabo รอบ 2 กับฮัตสึเนะมิกุนะคะ มาพร้อมกับตัวใหม่ด้วยนะคะ กับเมกุริเนะ ลินลูกะนะคะ ลินกะว่าสั้น ชื่อยาเนาะเรียกสั้นว่าลูกะละกันนะคะ ลูกะผมชมพูมาใหม่นะคะ อาจากที่มิกู meta ไปนะมิกูเก่งมากทุกคนเลยแต่อีหัวเหลืองคือไม่รอดนะคะ แล้วเรามาดูว่า ลูกะจะรอดไหมนะคะในรอบนี้แล้วก็โอเคนะ เรามาเริ่มแปลกันเลยดีกว่ากับดาราสาวนักล้าง debuff นะคะ กัน damage คริได้ด้วยนะ กับ SSR Megurine Luka นะคะ สกิลที่เราจะพูดดังต่อไปนี้ก็จะเป็นสกิลที่อัพเลเวลสูงสุดแล้วนั่นเองนะคะ ขอบคุณภาพจาก onmyoji.fandom.com ด้วยนั่นเองนะคะ มาดู status นะคะมาดูเวล 40 เนาะก็ โจมตีนะคะ 2,000 นะคะ เลือดอยู่ในระดับ S นะ 13,600 เลย แล้วก็ Def B นะคะ 400 แล้วก็ speed นะคะ ความเร็วอยู่ที่ 115 อันนี้ถือว่ากลางๆนะคะ ไม่แย่มาก แล้วก็ crit rate อยู่ที่ 2 นะคะ ให้น้อยมากก็คืออย่าไป build crit 100นะคะ ไม่ได้อะไรเลย แล้วก็ crit dam 50 แล้วก็เวลาปลุกพลังนะคะ จะได้พิเศษมาก็คือได้รับค่าต้านทานสถานะเพิ่มขึ้น 25%นะคะ อันนี้คือในส่วนของปลุกพลังเนาะ มาดูในส่วนของสกิล1นะคะ Symphonic Performance นะคะ ประเภทโจมตีปกติศูนย์ลูกไฟศูนย์ cooldown นะคะ โจมตีปกติ 1 เป้าหมาย 1 ครั้ง สร้างความเสียหายเท่ากับ 125% ของพลังโจมตีนั่นเองนะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็สกิลตามโจมตีเหมือนเดิมเนาะ มาดูสกิล2นะคะ Sonority Echo นะคะ เป็น passive เนาะติดตัว cooldown ไม่มีนะคะ ลูกไฟไม่ใช้ สกิลนี้ทำอะไรได้บ้างนะคะสำหรับทุกๆ 3 debuff หรือสถานะควบคุมที่เกิดขึ้นกับพันธมิตรนะคะ ยกเว้นสิ่งอัญเชิญนะ เธอจะได้รับนะคะ stack ตัวโน้ตทองแล้วกันเนาะ1 stack นะคะ สามารถมีได้สูงสุด 5 stack ก่อนเริ่ม turn เองเนาะ แล้วก็เมื่อสถานะควบคุมที่มีต่อเธอหายไปความเร็วของเธอก็จะเพิ่มขึ้นอีก 60 หน่วยนะคะ เป็นเวลา 1 turn แล้วก็เธอจะได้รับนะคะการลด ความเสียหาย 10% ต่อทุกๆ 40% ของค่าต้านทานสถานะ เริ่มต้นที่เธอมี แล้วก็เมื่อตัวโน้ตทองนะคะถูกใช้พันธมิตรตัวนั้นก็จะได้รับนะคะ Resonance Wall ด้วยเป็นเวลา 2 turn นั่นเองนะคะ ก็เป็นป้องกันทองเนาะ มาดูในส่วนของ Sonority นะคะ เป็น mark นะ หรือตัวโน้ตทองของเรานะ สะสมได้สูงสุด 5 stack นะคะ หลังจบ turn ของพันธมิตรหรือศัตรูจะใช้ 1 stack นะคะ เพื่อลบล้าง debuff 2 อัน หรือสถานะควบคุมจากพันธมิตร ยกเว้นสิ่งอัญเชิญนะคะ ให้ความสำคัญกับพันธมิตรที่ติดสถานะควบคุมก่อนเสมอนั่นเองเนาะ ก็ยิ่งเราติด debuff เยอะๆนะคะ stack ก็จะยิ่งขึ้นนะ แต่เริ่มมามันไม่มี stack นะ อันนี้ก็น่าเสียดาย ก็ต้องรอแปะ debuff ก่อนหรืออะไรก่อน แต่ถ้าเราไม่แปะก็ดีนะคะ โดนแปะ ก็ได้มีลดความเสียหายด้วยนะคะ แล้วก็มอบลดความเสียหายให้เพื่อนด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้ passive skill 3นะคะTouring Music เหรอ ประเภทนะคะ ลบล้าง แล้วก็จำนวนไฟที่ใช้ก็คือ 3 ดวงนะคะ พื้นฐาน แล้วก็ cooldown 0นั่นเอง skill นี้กดไซส์นะคะ กดไซส์ กดใช้นะคะ เธอจะได้รับ Sonority นะคะ 2 stack และลบล้าง debuff หรือสถานะควบคุม 1 อย่างจากพันธมิตรทั้งหมดเลยนะ และมอบนะคะ Resonance Wall ให้กับพวกเขาเป็นเวลา 2 turn เมื่อใช้ skill นี้ไปแล้วนะคะ แต่พันธมิตรยังคงอยู่ในสถานะควบคุม แถบ turn ของพวกเขาก็จะเพิ่มขึ้นอีก 30 นั่นเองนะ แล้วก็ลดจำนวนลูกไฟที่ใช้ลง 1 ลูกเท่ากับ skill นี้ก็จะใช้ 2 นะคะ พื้นฐาน 3 ก็3ลบ1เท่ากับ 2 ไฟนั่นเองนะ ก็กด 3 ล้างนะคะ แล้วก็ได้ stack แค่นั้นไม่มีอะไร แล้วก็ปั๊บถึกด้วยนะจะได้นะมันไม่มีเร่ง ถ้าจะเร่งก็ต่อเมื่อเราไม่หลุดจากสถานะอะไรเงี้ยมันจะเร่ง จริงๆฉันว่าเราควรจะเร่งสักหน่อยเนาะแบบ ถ้าเอาไปลงแล้วแบบทีมเราไม่เจอ debuff อะไรเงี้ย อย่างมิกุนี่มันเร่งนะ เราก็ใส่มิตรมาล้าง debuff ได้ใช่ว่ามิกุก็เท่ากับลูกะหรือเปล่า ประมาณนี้นะคะ ก็คล้ายๆกระจก ฉันพูดเลยนะ คอนเซ็ปต์มันคือกระจก SSR ไม่ก็เยลล่ม คือตัว skill เหมือนกันมากนะคะ แค่ไม่มีล้างตอนต้น turn ตัวเอง อุ้ยถ้าต้น turn ล้างตัวเองก็ดีเหมือนกันเนาะ อ่ะมาดูในส่วนของ keyword ต่างๆนะคะ ในตัวของรุกะกันนะ อย่างแรกเนาะอย่างที่เราเคยพูดไปกับ Sonority นะคะ ก็เป็น mark นะคะโน้ตทองนั่นเองนะ สะสมใน 5 stack หลังจบ turn ของพันธมิตรหรือศัตรูนะคะ จะใช้ 1 stack เพื่อลบล้าง debuff 2 อันหรือสถานะควบคุมจากพันธมิตร ยกเว้นสิ่งอัญเชิญนะคะ ให้ความสำคัญกับพันธมิตรที่ติดสถานะควบคุมก่อนเสมอ Resonance Wall นะคะ เป็น buff mark ที่สามารถสะสมได้สูงสุด2 stack แต่ละ stack ก็จะสามารถดูดซับความเสียหาย critical นะคะ critical เท่านั้นนะ เท่ากับ 800 นะคะ คูณค่าต้านทานสถานะเริ่มต้นของเธอนั่นเองนะ ยิ่งค่าต้านเยอะก็จะยิ่งหักลบ damage ได้เยอะ แล้วเราก็จะยิ่งต้านสถานะได้ด้วยนะคะ ประมาณนี้เนาะ Control Effect นะคะสถานะควบคุมในเกมนะ มีทั้งหมดประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็ 9 อันสุดท้ายนะคะ จะไม่สามารถลบได้นะคะอันนี้ลบไม่ได้เลยนะ ปกติคือไม่มีเกมไม่มีตัวไหนในเกมที่สามารถลบสถานะพวกนี้ได้นะ มันเป็นสถานะในเกมเนาะ แต่ว่ามันจะมี ตัวหนึ่งก็คือยาย SP กระจกนะ SP กระจกนี่มันเหมือนดูล้างได้ทุกอย่างเลยจริง keyword มันไม่ได้ล้างนะ มันเป็นการลดระยะเวลาของ debuff ลง1 turn นะ มันก็เลยเหมือนว่าเราสามารถล้างได้ทุกอย่าง ก็อย่างติด stun อะไรเงี้ย stun จริงๆไม่มีใครล้างได้นะ กระจก SSR ก็ล้างไม่ได้นะ แต่ว่า เราก็ใช้กระจกกด skill ลด เพราะว่ามันมีระยะเวลาแค่ turn เดียวนะคะ ก็จะลดไป turn หนึ่งก็หายอะไรประมาณนี้นะ มันก็เลยดูอ่อนกว่ากระจกมากๆนะคะ เพราะว่าทำตัวล้าง แต่ไม่มีแบบเขาเรียกว่าอะไร skill ถอยหลังกว่ากระจกก็คือจบนะ แล้วก็มันจะมีขนาดอีกตัว คาราสุอะคาราสุนี่ล้างอันนี้ได้นะ ล้าง stun ได้นะ skill แบบเป็นตัว R ที่ล้าง stun ได้ เพราะตัวเก่งๆไม่มีใครล้างได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เป็น debuff ในเกมเนาะ อย่างพวกอะไรนะ แข็งหลับสับสน อะไรยั่วยุ ใบ้ตาบอดอะไรเงี้ยก็ สามารถ ล้างได้ปกตินะคะ โอเคเนาะ นี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ของยายลูกะนั่นเองนะคะ collab รอบนี้นะ เห็นเขาบอกว่าเป็น collab รอบ 2 แล้วก็รอบสุดท้ายด้วยนะคะ ที่มิกุจะมานะ หลังจากนี้ก็ถ้าใครอยากได้ก็ต้องไปตามหาซื้อเศษมาเอานะ จนกว่าจะครบแล้วก็ อัญเชิญเป็นตัวได้นั่นเองนะ ก็แอบยากอยู่นะ แต่เอาจริงๆก็ถ้าไม่มีเพชรหรือไม่มีอะไรเลย แนะนำว่าให้เปิดแค่มิกุพอเพราะมิกุคือได้ใช้สุดๆนะคะ ตัวเก่งตัวแบบว่าตัววน turn ได้ดีมากนะคะโคตรจะดีโคตรจะ meta นะคะ เป็นทั้งตัว buff ตัวเร่งตัวล้าง ตัวดึงแบบครบสูตรมากนะคะ เจมิกุนะ ถือว่าดีนะคะ ส่วนที่หัวเหลืองก็ มันเป็ดอ่ะหัวเหลืองมันเป็ดไปหน่อยนะคะ ส่วนยูกะนี่ก็ดูโอเคนะแต่ถ้าเลือกยูกะก็ เลือกกระจก SR ดีกว่า <laughs> นะคะเพราะว่ากระจก SR อย่างน้อยก็มี เขาเรียกล้าง debuff ตัวเองด้วยนะคะ เริ่ม turn มาเลยอย่างลูกะเนี่ยมันต้องรอเข้า turn ก่อนไม่ก็รอโดน debuff หนักๆก่อนนะคะ stack ถึงจะขึ้นถึงจะเริ่มล้างนะ ถ้าจะฉันว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันจะลองอีกสายนึงก็คือสายแบบมากด skill 3เพื่อเอาอะไรนะลด damage critical ดูฉันบิวค่อนข้างที่จะไปเน้นต้านนะคะจะไม่ค่อยบิวเร็วมากเดี๋ยวลองบิวเร็วมากๆดูเนาะเร็วต้านแล้วก็เลือดแบบเร็วๆต้านก็ติดหน่อยๆพออะไรเงี้ย น่าสนใจเดี๋ยวต้องไปลองนะคะก็ถามว่าเป็นตัวดีตัวมันก็โอเคนะมันดูถึกนะ แต่ว่าไอ้ตรง Resonance Wall นี่มันไม่ใช่โล่นะมันเป็นแบบคล้ายๆแบบ buff ลด damage เฉยๆอะเวลาเราได้มันจะไม่เป็นโล่ขึ้นเหมือนพวกตัวโล่พวกเปิดโล่พวกอะไรพวกนี้นะคะตอนแรกฉันนึกว่ามันจะเป็นโล่นะแต่ว่าไม่ใช่เป็น buff ทองด้วยนะคะ buff ทองก็จะโดนล้างไม่ได้นะคะสำหรับเกมนี้เนาะ โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะคะสำหรับลูกะนะคะทุกคนก็อย่าลืมนะคะไปเปิดการดาราสาวรอบสุดท้ายแล้วนะคะให้โอกาส น้องหน่อยได้ไหมเรื่องนี้ส่วนฉันก็เปิดได้ไปแล้วนะคะถือว่าโอเคอยู่นะคะ เนาะโอเคไปละบ๊ายบายก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ตัวหน้าจะเป็นใย แม่สัตว์เจ้านะคะสัตว์เจ้าพระอาทิตย์เนาะ รอดูซึ่งตัวนั้นเหมือนจะเอามากันซีนพวก นอก turn นะคะเดี๋ยวรอดูละกันฉันยังไม่ได้ไปดู skill เลย spoil skill เดี๋ยวเอาไว้ดูพร้อมกับทุกคนตอนเข้ากูบอลละกันเนาะโอเคไปละบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสำหรับวันนี้ก็อันยองนะจ๊ะ
会えて嬉しいわ。さあ、ついてきて。